หก มหาปุริสลักษณะ สามสิบสอง แปลและเรียบเรียงจากลักษณะสูตร ทีฆนิกาย ปาติกวรรค ลักษณะมหาบุรุษ สามสิบสอง อย่างและเหตุให้เกิด ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ ในสมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ใกล้พระนครสาวัตถี ณ ที่นั้น พระผู้มีพระภาคตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้นทูลรับพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคแล้ว ความสำเร็จของผู้มีมหาปุริสลักษณะ สามสิบสอง พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มหาบุรุษที่เพียบพร้อมด้วยมหาปุริสลักษณะ สามสิบสอง ประการ มีความสำเร็จเป็นสองอย่างเท่านั้น ไม่เป็นอย่างอื่น คือ หนึ่ง ถ้าอยู่ครองเรือนจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิผู้ทรงธรรม ได้ครองราชย์โดยธรรม เป็นใหญ่ในแผ่นดิน มีมหาสมุทรทั้งสี่เป็นขอบเขต ทรงชนะสงครามแล้ว มีอาณาจักรมั่นคง มีรัตนะ วงเล็บ สิ่งน่ายินดี สิ่งที่มีค่ามาก และนำความปลาบปลื้มมาให้เจ็ดประการ คือ หนึ่ง จักกรัตนะ สอง ช้างรัตนะ สาม ม้ารัตนะ สี่ มณีรัตนะ ห้า หญิงรัตนะ หก คหบดีรัตนะ เจ็ด ปรินายกรัตนะ พระราชบุตรของพระองค์มีเกินกว่า หนึ่งพัน คน ล้วนอาจหาญแกล้วกล้า สามารถย่ำยีเหล่าข้าศึกได้ พระองค์ทรงชนะโดยธรรม ไม่ต้องใช้การปรับและการออกคำสั่งประหารหรือการทำร้าย ทรงครองแผ่นดินมีมหาสมุทรเป็นขอบเขต ไม่มีหมู่โจรผู้ทำอันตราย มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ไม่มีภัยอันตรายใดๆ สอง ถ้าหากว่ามหาบุรุษนั้นทรงออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต จะได้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้กำจัดกิเลสได้แล้วในโลก